ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ให้สุดเทรนด์
กีฬาดีสเปเชียล สนับสนุนโดย
การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คนรายการ สิงห์จูเนียร์คัพ ครั้งที่ 26 ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยสิงห์รวมกับ 8 มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศจัดการแข่งขันสำหรับสนามคัดเลือกสนามที่ 6 จัดขึ้นที่สนามซิตี้อารีนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้รับความร่วมมือจาก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ โดยแชมป์สนามนี้ตกเป็นของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท ชนะจุดโทษทัพหลวงยูไนเต็ด 3-1 หลังเสมอกันในเวลา 0-0 ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ คว้าตัวเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์ประเทศในวันที่ 6 กันยายน ที่จะถึงนี้สมทบกับทีมเทพศิรินทร์เชียงใหม่ พิชยบัณฑิต วชิราลัย นาจารศึกษา และนนท์ประสิทธิ์วิทยาแชมป์จาก 5 สนามแรก นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันทักษะฟุตบอลเหมือนเช่นเคยโดยแชมป์ในสนามที่ 6 ประกอบด้วยเจ้าพ่อฟรีคิกธันวาแทนออกทองจากทีมทัพหลวง โกลมือกาวสกรินนูเสนจากทีมทัพหลวง และมิดฟิลด์สกิลกริดพาร์ทลุ่งยิ้มจากทีมทัพหลวง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในรอบคัดเลือกของสิงห์จูเนียร์คัพสนามต่อไปจะเป็นสนามที่ 7 ในวันที่ 9 ถึง 10 สิงหาคมนี้ที่สนามวินนิ่งเซเว่นกรุงเทพมหานครภายใต้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยการแข่งขันจะคัดเลือกทีม ผู้ชนะจากแต่ละสนามรวม 10 ทีมมาเล่นในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 6 กันยายนที่จะถึงนี้ ที่สนามวินนิ่งเซเว่นซ็อกเกอร์คลับสาย 1 ที่กรุงเทพมหานครสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีจัดการแข่งขัน สิงห์ SAT ไทย LPGA Lady Open ชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านบาท โดยมีนักกอล์ฟสตรีร่วมชิงชัย 101 คน เป็นนักกอล์ฟอาชีพ 71 คน และนักกอล์ฟสมัครเล่น 30 คน เป็นการแข่งขันแบบ stroke play 3 วัน 54 หลุม หลังจบการแข่งขัน 2 วัน 36 หลุมจะตัดตัวผู้เล่นเหลือ 50 คนและเสมอโดยจะไม่รวมนักกอล์ฟสมัครเล่นเข้าไปชิงชัยในรอบสุดท้าย ซึ่งผู้ที่ทำคะแนนเกินวันละ 16 โอเวอร์พาร์ 88 จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป โดยผู้ชนะเลิศประเภทนักกอล์ฟอาชีพจะได้รับเงินรางวัล 260,000 บาท และในวันสุดท้ายของการแข่งขัน แพงกี้ แอลล่า แกลิสกีนักกอล์ฟวัย 19 ปีจากมหาวิทยาลัยเซาท์แคโรไลนามือสมัครเล่นโลกอันดับ 10 โชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องเก็บได้อีก 2 อันเดอร์พาร์ 70 จากเบอร์ดี้ที่หลุม 2 4 7 และ 9 เสีย 2 โบกี้ที่หลุม 12 และ 17 นำรวดม้วนเดียวจบที่สกอร์รวม 9 อันเดอร์พาร์ 207 คว้าแชมป์เหนือโปร พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศได้เป็นครั้งที่ 2 หลังจากครั้งแรกทำได้ที่สนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเมื่อปี 2024 สำหรับการแข่งขันไทย LPGA ทัวร์รายการที่ 9 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 สิงหาคมนี้ที่สนามวอเตอร์มิลกอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทจังหวัดนครนายก